มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gimmick War ครับ และก็ Gimmick War ตอนนี้นะฮะเป็นคิวของ Rhea Ripley นะฮะมาเกมภาคนี้ก็มี 3 เวอร์ชันนะ เป็นการเจอกันของ 3 character 3 กิมมิคนะครับ เปิดตัวออกมาก่อนเลยฮะ Rhea Ripley เวอร์ชันน้องใหม่ครับ ในยุคที่เปิดตัวเป็นทางการกับ NXT นะ ยุคนั้นก็สามารถคว้าแชมป์ NXT UK นะฮะ ดิวิชั่นหญิงมาได้ครับมีชูไม้ชูมือนะ ตามประษาน้องใหม่แห่งวงการครับ ก่อนที่จะปลดล็อกร่างทองอย่างในปัจจุบันนี้ฮะ แล้วก็วันนี้เรารับบทเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดจากเมื่อกี้นะ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นร่างทองอย่างในปัจจุบันนี้ครับ เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันในปี 2020 นะครับ กับ character ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาฮะ อันนี้ก็เก่งขึ้นมาระดับหนึ่งครับ ขึ้นมาอยู่ในระดับ mid card ครับ มีโอกาสได้ปล้ำกับชาร์ลอตแฟร์ใน WrestleMania ครั้งที่ 36 นะฮะ ชิงแชมป์หญิง NXT นะฮะ มาผมขอเรียกเวอร์ชันนี้ว่าเวอร์ชันเบจิต้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า costume นี้นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครใน Dragon Ball Z ครับ เบจิต้า เดินมา ลุคนี้ก็เริ่มเท่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เริ่มค้นหาตัวตนเจอฮะ มาแล้วก็กิมมิคที่ 3 นะครับ Rhea Ripley เวอร์ชันร่างทองครับ เวอร์ชันปัจจุบัน ใน character มามีนะฮะ เป็นเจ้าของแชมป์โลกหญิงด้วยครับ แล้วก็ลืมบอกนะครับ การปล้ำสามเศร้าในวันนี้เป็นการปล้ำชิงแชมป์โลกหญิงด้วยนะครับ วันนี้มามีจะมาป้องกันแชมป์กับตัวเองทั้ง2 character ฮะ จะป้องกันแชมป์ได้ไหม อันนี้ก็เป็นร่างอัปเกรดสมบูรณ์แบบนะ มามี always on top วันนี้จะต้องมาสู้รบกับตัวเองครับ ศัตรูคนไหนไม่น่ากลัวเท่ากับตัวเองอีกแล้วฮะ ตามคอนเซปต์ Gimmick War ครับ นี่มันยิ่งกว่า Substance นะฮะ แหมถึงจะแยกร่างออกมาแต่ทั้งหมดก็คือตัวคุณเองครับ ไม่มีคนอื่นฮะ มาปล้ำชิงแชมป์โลกหญิงครับ เส้นนี้จะตกเป็นของใคร มาเริ่มปล้ำครับ ใครจะต่อยกับใครมามีเดินไปหาเด็กใหม่นะฮะ เราเป็นเบจิต้าครับเราต้องลงมาเอาอาวุธดิ แบบนี้มันไม่มีกฎกติกาอยู่แล้วครับ มาเด็กใหม่เอาจะจับมามีเจอมามีต่อยฮะ มามีถีบต่อยเอาปัดได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่พยายามจะแจมอยู่ครับพยายามจะเข้าไปมีส่วนร่วมตีครับตีเด็กใหม่มามีมาดิมามีมา มามีมาเด็กใหม่เอาเด็กใหม่จับเก้าอี้ได้ครับ บล็อกไว้ได้เอาเขาจับกัน มาเรามาแกะนวมดีกว่าฮะ มามีโดนเด็กใหม่ถีบหน้าไปแล้วต่อยครับต่อยเตะแล้วก็ superkick ครับ superkick ใส่ท้อง clothesline ซ้ำ มามีขึ้นมามามีเอาจาก clothesline ไม่ทันครับมามีเวียง ข้ามเชือกไป แหมแล้วก็ไม่เล่นงานด้วยนะฮะมามีบอกจะกำจัดเด็กใหม่ซะเองเอาจะตบไม่ทันอีกครับเจอมามีเอาหน้ากระแทกกับเข่า เฮ้ย เริ่มตึงครับเริ่มตึงจับยกขึ้นมามิม้วนกลับเจอเด็กใหม่ถีบเขาเต็มหน้าเลยโอ้โหจังหวะมันโคตรได้ อะไรกันวะเนี่ยนี่หักคออีกครับ กระโดดหักคอ นี่ตีเข่าใส่มามิครับลากคอ มามิขึ้นมา ไปเราขอเหวี่ยงบ้างครับเหวี่ยงเข้าเชือกจับยกขึ้นเทเจอเด็กใหม่ถีบหลังหน้าทิ่ม อาจจะทำอะไรจะตบบล็อกไม่ได้ headbutt ครับมามิมากระแทกข้างหลังโอ้โห โดนทั้งหน้าทั้งหลังครับ เฮ้ยแมตช์นี้มันจะมีคนลุมกันหรือเปล่าวะเนี่ยเด็กใหม่เอามามีไปกระแทกกับ turnbuckle ครับตีอ้าวเฮ้ยกดเลยกดดื้อๆเหรอ เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ครับเอาเจอเตะบล็อกไว้ได้อยู่ดีครับ เกรงใจเบจิต้าหน่อยจับแขวน แขวนแล้วก็ฟาดลงไปโอ้ยมามีไปยืนมึนอยู่ข้างล่างครับขอยืดหน่อยแล้วกัน มามีกลับขึ้นมาเล่นงานเด็กใหม่ต่อครับ เดี๋ยวเรารออยู่ข้างนอกแล้วนะฮะ มาดูว่าเขาจะกดกันไหม เฮ้ยเดี๋ยวจะขึ้นเชือก มามิจับเด็กใหม่โยนครับ ยังไม่สนใจเบจิต้านะมามิ เล่นงานต่อเจอเตะฮะ เด็กใหม่มาไหม เด็กใหม่ leg drop ใส่มามิครับ ยังไม่เดินมานะ เล่นงานต่อครับเวียง ไปไหลกระแทกมาไหมมาไหม แหมไม่มาสักทีครับ มันว่างงานเกิน กระโดดทุบเฮ้ยไม่โดนฝั่งนั้นก็ปั๊มผิดเหมือนกันวิ่งเข้าไปถีบยอดหน้าซะ มามิลุกขึ้นมาลุกเอาถีบไม่โดนอีกครับ เฮ้ยหันกลับมาเจอมามิลากครับเอาไปโขกกับ turnbuckle ทำอะไรฮะ โอ้ยเอาเท้ายันคอไว้ครับ ยันคอไว้ เรา reverse ได้ครับยันใช่ไหมขาข้างไหนผลักลงไปฮะแล้วก็ leg drop ซ้ำ เด็กใหม่รอกูแน่กูว่าแล้วเจอศอกสกัด ไม่ทันหรอก หักคอเลยคน อ่ะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาทำไมมาทำไม signature เรามีครับ เอา อะไรจับเอาเฮ้ยกูเล็งใครวะเนี่ย แม่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ ทิศทางการเล็งเอาเจอมามีกดครับเด็กใหม่ 1 2ยังครับยังเฮ้ยแล้วกูซึมนานจังเลยเบจิต้า มามีเฮ้ยจับมามีโยนทุ่มลงมาครับแล้วก็แซนท่านเล่นงาน เด็กใหม่ตามครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นงานกันไปนะ หาอาวุธดีกว่าฮะ มา อาวุธมาครับ โยนใส่เด็กใหม่ มามีไปเอาเคนโดมานะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มามีเดินมาหาเราครับใจเย็นโอ้โหตีเฮ้ย แหมไม่เว้นช่องว่างเลยครับเจอ reverse กับศอกกระแทกเอาเด็กใหม่มาต่อยอีกเฮ้ยแต่ละคน นี่ลุมเหรอมีงานลุมกันเกิดขึ้นครับนี่รวบ ไม่ยอมฮะ เหมือนสองคนนี่จะจ้องเบจิต้าเป็นพิเศษนะ ไม่สนใจกันเท่าไหร่ครับมามิขึ้นมาเอาจะตีช้าไปอีกครับโอ้โหกว่าจะง้างเก้าอี้ได้โดนเหวี่ยงอัดถีบอีกครับ อัดกับ turnbuckle ที่แกะเองด้วยมามิเหวี่ยงอัดไปเฮ้ยเด็กใหม่เอาเคนโดขึ้นมาทำไม มาขอทำ signature หน่อยสิ ขอจับแห่หน่อยครับจับแห่มามิไปยืดอยู่นะเอาไปฟาดกับพื้นครับ หน้าฟาด มามีลุกขึ้นมาเคนโดบอกว่าไม่ให้ใช้ อ่ะลากคอมามีขึ้นมาครับมามีนี่ต้องเจอ Riptide ครับลำพัง signature เอาไม่อยู่ฮะ Riptide ลงไปเลยมากดครับ ได้แชมป์ไหมเอาเด็กใหม่ฟื้นมาพอดี ยังครับโอ้โหมามียังทนเจอถีบอีก โอ้ยนอนกองกันเลย แล้วก็ไปกิ้งทับมามีครับเอาเจอเด็กใหม่ลากคอไปไม่ยอมฮะ ศอกกระแทก
Rhea Ripley after that.
วิ่งเข้าไป clothesline เจอศอกครับเฮ้ย มัน work ได้เก่งมากอ้าวจะ DDT ไม่ได้ครับเจอ clothesline มามิหักคอข้างหลังครับ โอ้โหพลิกกันมัน ถีบยอดหน้ามามิดิ พลิกกันไปพลิกกันมาฮะ เรามีถ้าไม่ตายนะอีกหนึ่งครับไปเหวี่ยงมามิเข้าเชือก dropkick ไม่ได้ครับ
Ooh, what a forearm club.
เจอมามิเหวี่ยงเข้าเชือกบ้างครับอาจจะทำอะไรจับยกขึ้นฟาด เอาเด็กใหม่มารวบข้างหลังครับเหวี่ยงเบจิต้าเข้าเชือกจะทำอะไรตบบ้องหูนี่ถีบยอดหน้าซ้ำ work กันได้ทุกอย่างครับ บอกแล้วเรามันคือคนคนเดียวกัน เพียงแค่เราโอ้โห splash ผิดอีกครับ จั่วลม เพียงแค่เราแยกร่างกันเฉยๆ เคยดูไหม The Substance อะมามีเอาดาบเคนโดมาเคลี้ยงใส่เด็กใหม่ครับ แล้วก็ลากไปโอ้โหตอนนี้เบจิต้ากลิ้งลงครับเอาไปโขกกับ turnbuckle ที่แกะนวม มามีก็เล่นงานเด็กใหม่ต่อฮะ นี่ ร่าง begin ครับ กับร่าง ปลดล็อกขั้นสุดเอาอาวุธไม่มีแล้วเหรอไม่มีแล้วครับ เอาเฮ้ยมามีกดมามีกด อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง ยังไม่จบครับเบจิต้ายังอยู่นะถีบหน้ามามี แล้วก็เอาเจอมามี reverse ครับ jawbreaker คืนมามีอย่าพึ่ง Riptide นะโอ้โหไม่มี reverse ให้กดครับ โดน Riptide ไปเลยหนึ่งรอบแต่ว่าเด็กใหม่ยังอยู่ครับ แม่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย จะกดก็มีคนขวางเด็กใหม่จับมามีแขวนครับฟาดลงไป
And Ripley dishing out even
เฮ้ยเด็กใหม่เอาเก้าอี้มาตีแล้วเนี่ย ตีครับอีกรอบไหมตีอีกรอบครับปุ่มสามเหลี่ยมไม่ขึ้นเฮ้ยขึ้นแล้ว แม่รออยู่ครับรอจังหวะกดอยู่ ลากคอเด็กใหม่ขึ้นมาถีบหน้ามามีขึ้นไหม มามีไปเอาเก้าอี้ขึ้นมาครับเราขอทำ signature นะฮะจับเด็กใหม่แห่นาค แห่นาคแล้วก็ฟาดลงไปเจอมามีโยนเก้าอี้ใส่โอ้โหกู โดนทั้งขึ้นทั้งล่องครับ ไม่มีช่องว่างให้ได้เปรียบเลย เอามามีเอาเด็กใหม่ไปพิงกับเชือกครับ พิงกับเชือกแล้วก็เล่นงานกระแทกข้างหลัง เราเล็งมามีไงฮะรอจังหวะตีนี่ เด็กใหม่ไหม ตีเด็กใหม่มามีขึ้นมา ตี ตีหมดเลยครับนี่โยนใส่วิ่งเข้าไป clothesline เกือบไม่ทันจะกลิ้งไปไหน ตีอาร์ริปลี่มา ขอ Riptide หน่อยสิ เบจิต้านี่ก็ร่างเทพเหมือนกันครับนี่ Riptide เฮ้ยเด็กใหม่ฟื้นขึ้นมาทันปะวะ1 2โอ้โห ไม่ทันครับ เด็กใหม่ฟื้นขึ้นมาก่อนถีบหน้า มาขอกดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเรามี Riptide อีกรอบหนึ่งน่าจะดีกว่านี้ครับ น่าจะเด็ดขาดกว่านี้
Vulnerable.
อ่ะขอเป็นผู้ชนะเอ้าเจอจับขาครับโอ้โหกระแทกรู้งี้กูกดตั้งแต่เมื่อกี้นี่เจอศอกสกัดถีบหน้า
And now Rhea is in a
มามีขึ้นมาแล้วครับ
position.
เอาเก้าอี้มาด้วยนะเอาเก้าอี้มาด้วยเอาโอ้โหตีครับจะวิ่งเข้าไปสี่เหลี่ยมไม่ทันนะช้าไป เจอมามีกดเลย ใจเย็นนะ1 2ยังครับ เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น เกือบไม่รอดฮะ เวลาโดนกดนี่ต้องมีสติดีๆครับเอาเด็กใหม่อะไรเฮ้ยเฮ้ยนี่ถีบหน้ายังทันครับ แหมเมื่อกี้มันยึกยักนิดหน่อยนะมามีเราลุมเด็กใหม่ไหม ลุมไหม ลุมครับลุม double team ครับล็อกต่อยต่อย ต่อยท้องครับต่อยท้องเฮ้ยมามีใจเย็นใจเย็นเข่ากระแทกครับมามีทำอะไรเมื่อกี้ลุมเด็กใหม่ไม่พอมาเด็กใหม่เรามาลุมมามีกันบ้างครับ สลับกันลุมครับนี่ต่อยหน้ามามีเต็มเต็ม วิ่งเข้าไป leg drop เอามามีดันกลิ้งลงไปก่อนครับ เด็กใหม่เตะซะ กระทืบซ้ำอีกครับเฮ้ยโอ้โหกดสามเหลี่ยมไม่ทันเจอ submission เลยครับ เฮ้ยหักขา ถ้าไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามีมาช่วยหน่อยมามีเร็วมามีเร็ว มามีมาช่วยทันครับแม่เกือบไปครับ แต่มามีใส่ signature เด็กใหม่ฮะเรียบร้อย มาเราฟื้นขึ้นมาฮะ เราไม่ยอมให้มันมีชนะ จับยกขึ้น back suplex เด็กใหม่ติดตันไปเลยครับ รอ Riptide มามีดีกว่ามา ลุกขึ้นมา เล่นงานครับ จัดการปิดบัญชีซะ ยกขึ้น Riptide แล้วก็กดเลย เอาเด็กใหม่ฟื้นมาพอดีครับ เฮ้ย ทันไหม โอ้โหมามีก็ยังทนได้นะฮะ เด็กใหม่ก็เข้ามาเตะ เจอเหวี่ยงเข้าเชือกไม่ยอมครับ ทุบหลัง อะไรนักหนาเนี่ยฮะ อะไรนักหนาเนี่ยฮะ นี่ superkick ครับ
It won't be pretty.
วุ่นวายนักนะ
All eyes focused on this absolute
แม่ โยนร่างเด็กใหม่ทิ้งไปครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปถีบมามิ เจอมามิกลิ้งครับ
avoids the attack.
มามิเจอศอก
Counter answered by another counter.
ซ่าเหรอร่างทอง นี่
Slam.
ดึงผมมา เบจิต้าลากคอมามิขึ้นมาครับ อ่ะเรามี signature แล้วนะ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น เจอมามิจับโยนตีเข่าซ้ำอีก โอ้โห มามิก็ reverse ได้อย่างเก่งฮะ
To the action.
กระแทกข้างหลัง
You see that?
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ลากครับ มามีลาก เด็กใหม่รออยู่นะ เอาเด็กใหม่จะกระแทกมามีไม่ได้ครับ เจอรวบครับนี่ บอกแล้วให้เล่นงานมัน เด็กใหม่มาเล็งเราครับ เฮ้ย ใจเย็นนะ เอาโดนเหวี่ยงอัดกับ turnbuckle ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่ง หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย เด็กใหม่ชนะไปเลยครับ โอ้โห เป็นแชมป์โลกหญิงคนใหม่ด้วยฮะ นี่ เอาชนะร่างอัปเกรดทั้งสองร่างไปได้ครับ โอ้โห ร่างเวอร์ชั่น เริ่มต้นครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นร่างเบจิต้าหรือว่าร่างมามีครับ ต้องหลีกทางให้กับร่างต้นกำเนิดฮะ
She's the champ.
ก็ประมาณนี้เลยกันนะฮะสำหรับ Gimmick War ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเลยกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ